ครับผมนี่ครับ ย่างมาป่าทามนะครับเนาะนี่ มาดูติดฟังแม่น้ำเลยครับฟังแม่น้ำมูลมือบรรยากาศครับ ป่าใหม่เนาะครับเนาะนี่ เป็นน้ำหนามเต็มเลยครับเนี่ย ยูคาลิปตัสนะครับ หาดทราย เบิ่งยูคาลิปตัสปลูกไปครับผม ปลูกใส่ผลไว้เกิดแล้วครับเนี่ย ต้นเล็กๆนี่ครับ ครับหลายต้นครับ ต้นใหญ่ก็มีครับผม นี่ครับ ตัวตัดไปแล้วก็มีครับ เดี๋ยว เพิ่งโอ้ยเนี่ยเพิ่นมา พวกเพิ่นหาหนูหา แนวใดเนาะครับเนาะของป่าเนี่ยจุดไฟแล้วครับ ครับบ่ดับครับ ล่ามครับเห็นใน ครับไม้นั่นไม้นี่ครับผม ครับยางมาเรื่อยๆครับขึ้นไป บนหาดฝั่งแม่น้ำ นี่ครับผม โอ้น้ำมาแล้วตัวครับเนี่ย น้ำเริ่มมาจากโคราชแล้ว นี่ครับธรรมชาติ ฝั่งนั้นกับปลูกยูคากันชาวบ้านมันปลูก ครับที่ทางมันมาปลูกไว้แต่มันผูรุดเพิ่นมันครับ นะครับ นี่น้ำมูล มาตอนนั้นยังบ่ทันขึ้นครับนี่เริ่มขึ้นแล้วครับผม แต่ก็ยังบ่ทันหลายนะครับเริ่มมากันพุ่นแล้วครับ ขึ้นเต็มที่ก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็เริ่มลดนะครับ มกราก็เริ่มปกตินะครับ นี่ครับลงมาเดี๋ยวเดินลงไป ที่ฝั่งแม่น้ำครับ มีแต่ดินทรายครับหาดทราย เป็นธรรมชาตินะครับ ก็เป็นธรรมชาติของโลกเรา ครับ มีฤดูตามฤดูนะครับ ฤดูฝน ฤดูร้อนฤดูหนาวเนาะนี่ครับ นี่ผมลงมาท้องแม่น้ำเลยครับนี่ ถ่ายไว้พี่น้องเบิ่งครับเนาะ นี่ครับน้ำเริ่มมาแล้วครับเนาะ ไหลมาพุ่นแล้วทั้งต้นกำเนิดเพิ่นก็ทั้งอำเภอปักธงชัย นครราชสีมา ทางพุ่นก็สิบ่กว้างปานใดครับสิมาเริ่มกว้างมาทางนี้ครับ มาทางอ่า สุรินทร์นี่ไป ศรีเกษอุบลอุบลนี่กว้างแฮงครับ นี่ครับแต่ป่าทามทางนี้กว้างใหญ่ครับเนาะ ส่วนมากปลูกต้นอย่างอื่นบ่ได้ครับเนาะก็มีแต่ต้นยูคาลิปตัสนี่เพราะว่า เขตนี้มันจะท่วมครับเวลาถึงหน้าฤดูน้ำมาครับ ท่วมหลายครับลงมาบ่ได้เลยครับบ่ขี่เรือครับผม น้ำไหลแรงด้วยนะครับช่วง ฤดูฝนนะครับเต็ม สูตรนะครับ ฝั่งนี่ก็จะมีแต่ต้นอย่างซี้เลยครับ เป็นน้ำน้ำนี่ครับเนี่ยเนาะ ครับ จับจับฝั่งได้ดีครับ แล้วก็คนมาใส่หมองใส่หยังก็ยากครับเพราะว่าติดติดน้ำติดหยังเอาออกยาก ถ้าเป็น เพาะพันธุ์ปลาได้ครับเนาะ เออเห็นบ่หกๆนะครับนั่นนะปลาเพิ่นก็ได้เพาะพันธุ์นำต้นไม้หมู่นี้แหละครับ ระบบนิเวศเนาะระบบนิเวศ ระบบนิเวศ เป็นธรรมชาติครับเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ หาดทรายสวยๆเนาะครับนี่นี่ก็เป็นรอย รอยไส้เดือนเพิ่นย่าง เพิ่นแล่นครับ เป็นหม้องอ่า ยามนี้ก็มีชาวบ้านเพิ่นมา ใส่เบ็ดใส่มองหาปูหาปลาเป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ นี่ครับเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ผมสิขึ้นได้ครับอันนี้ขึ้นขึ้นไปฟังครับอันนี้ ขึ้นฝั่ง ฝั่งมูลครับเอิ้นฝั่งมูล นี่ครับ ถึงหน้านั้นก็ท่วมเลยเลยครับนี่ สูงมาได้เลยก็ท่วมคือเก่าครับ ไหลแรงนะครับมา ช่วงนั้น <coughs> น้ำหลาก มันย่างบ่ได้เรือก็ยังมายากครับผมน้ำวนแห้งครับผม แต่ช่วงนี้มันก็มาเบิ่งได้ครับผม โอ้ทรายย่างยากคือกันครับพี่น้อง เมื่อยขาหลาขาครับผม ทางฝั่งนี่ปลูกยูคานะครับปลูกอย่างอื่นบ่ได้ครับ ยูคาอย่างเดียว ครับเป็นสันแนวของเพิ่นครับ กันไว้ครับ เกิดอยู่ครับปลูกถิ่มไว้นะครับอย่าแต่น้ำมาท่วมนั่นแหละพี่น้อง ยูคาลิปตัส อืมครับ เพิ่งยามนี่ก็สิเฮ็ดออกน้ำตอยสิแหละครับเนาะเฮ็ดยูคาเฮ็ดขมเอิ้น นะครับคนเพิ่นหูหาครับผมบ่ค่อยหูหานำเขาดอกครับ แต่มาเพิ่นก็มาหาน้ำทีน้ำหยังครับ เกิดแล้วนี่ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ติดตามฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ นะครับ นี่ครับปลูกไว้ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ทำไปครับนี่ช่องทางทำมาหากิน คนเฮาครับหากินสุจริตครับ สนับสนุนกันไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณมากๆเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกันเอาเสริมใหม่จังน้อยครับผมเนาะฟังด้านนี้ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งจังน้อยครับเนาะ ครับ ครับนี่ ตายเป็นธรรมชาติป่าแม่น้ำมูลเนาะครับ แต่ละเขตกับบ่คือกันครับเนาะ เป็นธรรมชาติเป็นวิว ครับ อืม ผมย่างตอนนี้ย่างอยู่สันสันแม่น้ำเลยครับ สันฝั่งเลยครับ น้ำเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับธรรมชาติ ซื้อขายกันบ่ได้นะครับเกิดมา